สวัสดีครับนักเรียน วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สี่ กับครูชินวรทัศน์อีกแล้วนะครับ อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ ใน อี พี นี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ ก็ต่อยอดจากความรู้ใน อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องทศนิยม สาม ตำแหน่งกันต่อไปเลยนะครับ นักเรียนครับทศนิยม สาม ตำแหน่งก็เหมือนกับทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งที่เราเรียนมานะครับ เพียงแต่ว่าทศนิยม สาม ตำแหน่งเนี่ยก็จะมีตัวเลขอยู่หลังจุด สาม ตัวแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เวลาอ่านก็อ่านเหมือนทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งก็คือตัวเลขอยู่หลังจุดเราก็จะอ่านเรียงตัวไปเลยนะครับ อ่า มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้เขียนเป็นตัวหนังสือ อ่า ข้อหนึ่งย่อยเขาให้มา ห้าจุดแปดสี่สอง นะครับ ก็เขียนไปเลยครับ ห้าจุดแปดสี่สอง ข้อสองครับ แปดสิบเอ็ดจุดสองสามเก้า อ่า แปดสิบเอ็ดจุดสองเก้าสาม นะครับ จุดสองเก้าสาม และข้อที่สาม สี่ร้อยสามจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด สี่ร้อยสามจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ทศนิยมสามตำแหน่งเนี่ยก็เพิ่มตัวเลขหลังจุดเข้าไปอีกหนึ่งตัวกลายเป็นสามตัวแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นการอ่านทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ ข้อสองใหญ่เขาบอกว่าให้เขียนเป็นตัวเลข อ้าว เขาให้ตัวหนังสือมานะครับ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับ ศูนย์จุดห้าหกสอง ก็จะเป็น ศูนย์จุด ห้า หก สอง ข้อที่สอง สี่สิบสองจุดสามสี่เจ็ด สี่สิบสอง จุด จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็สาม สี่ เจ็ด โอ้ง่ายจังเลย และข้อที่สาม หกร้อยจุดศูนย์ศูนย์เก้า ก็เป็นหกร้อย หกร้อย แล้วก็จุด ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้า ง่ายๆนะครับ นักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เขียนในรูปทศนิยม ข้อสามใหญ่นะครับ เขียนในรูปทศนิยม เขาให้มาเศษเจ็ด ส่วน หนึ่งพัน อ่า นักเรียนดูส่วนนะครับ ส่วน หนึ่งพัน ก็คือ ทศนิยม สามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นหมายความว่า ก็จะมีตัวเลขอยู่หลังจุด สาม ตัวนะครับ ในข้อนี้ก็จะเขียนเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็จะมีตัวเลขอยู่หลังจุดมา หนึ่ง สอง สาม สาม ตัวแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ ข้อสอง เศษ แปดสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งพัน อ่ะ ก็เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งเช่นกัน ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง ก็จะมีตัวเลขอยู่หลังจุดมา หนึ่ง สอง สาม สาม ตัว เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง เดี๋ยวเราลอง มาลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับ เปิดแบบฝึกที่ เจ็ดจุดหก ขึ้นมาครับ หน้า ยี่สิบหก นะครับ แบบฝึกที่ เจ็ดจุดหก หน้า ยี่สิบหก เอาขึ้นมาเลยนะครับ ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้เขียนเป็นตัวหนังสือเขาก็จะให้ข้อมูลมานะครับ เป็นตาราง ตารางตรงนี้ก็จะบอกข้อมูลของแก๊ส และก็ความหนาแน่นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ มีแก๊สอะไรบ้าง มีคาร์บอนไดออกไซด์ ความหนาแน่นอยู่ที่ หนึ่ง จุดเก้าเก้าเจ็ด ไนโตรเจน หนึ่งจุดสองห้าหนึ่ง และออกซิเจน หนึ่งจุดสี่สองเก้า นะครับ คราวนี้ก็เขียนเป็นตัว หนังสือ อ่ะ หน้าที่ของเราก็คือเขียนเป็นตัวหนังสือในช่อง อ่ะในเส้นปะตรงนี้นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน ออกซิเจน ก็จะให้เวลานักเรียนเขียน แล้วก็เดี๋ยวมาตรวจสอบความถูกต้องกันนะครับ อ่ะ stop คลิปวิดีโอได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อนักเรียนกด stop คลิปวิดีโอแล้วทำเสร็จแล้วกดกลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้ว แสดงว่านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะเฉลยเลยนะครับ อันดับแรกคาร์บอนไดออกไซด์ ความหนาแน่นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเจ็ด กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างนี้ครับ หนึ่ง จุด เก้า เจ็ด เจ็ด ไนโตรเจนครับ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ หนึ่งจุดสองห้าหนึ่ง นะครับ หนึ่ง จุด สอง ห้า หนึ่ง ออกซิเจน อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่เก้า อ่ะไม่ใช่ ขออภัย หนึ่งจุดสี่สองเก้า ก็เขียน เป็นตัวหนังสือได้อย่างนี้นะครับ หนึ่ง จุด สี่ สอง เก้า ตรวจสอบความถูกต้อง ในผลงานของนักเรียนนะครับ ถ้าถูกก็ขีดถูก ผิดก็วงไว้แล้วแก้ไขให้ถูกต้องเด้อ อ่ะข้อนี้ก็คงจะไม่ยากใช่ไหมครับอ่ะมาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ เขียนในรูปทศนิยมอ่าบัดทีนี้เขียนในรูปทศนิยม เขาให้เป็น เศษส่วนมา ข้อที่หนึ่งก็เป็นเศษสี่ส่วน หนึ่งพัน อ่าก็จะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ เพราะว่ามันส่วน หนึ่งพัน ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สี่ จะมีตัวเลขอยู่หลังจุด หนึ่ง สอง สาม สาม ตัวนะครับ อ่ะ เหลืออีก สามข้อนะครับ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ เหมือนเดิมครับนักเรียนครับ สต็อปคลิปวิดีโอไว้ แล้วก็ทำให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาตรวจสอบความถูกต้องกันนะครับ โอเคครับนักเรียนเรามาดูกันนะครับ ข้อสองนะครับ เศษยี่สิบเก้าส่วน หนึ่งพัน เขียนเป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ สอง เก้า นะครับ ก็จะมีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สาม ตัว สาม ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ต่อไป เศษเจ็ดสิบส่วน หนึ่งพัน เขียนเป็นทศนิยมสามตำแหน่งได้เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ และข้อสี่นะครับ แปดร้อย เศษ แปดร้อยเก้าสิบสาม ส่วน หนึ่งพัน เขียนเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้าสาม ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ นักเรียน ก็คิดว่าคงจะไม่ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งมาแล้ว สาม ตำแหน่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ โอเค ใครถูกขีดถูก ใครผิดวงไว้แล้วแก้ไขเด้อ ต่อไปครับนักเรียนมาดูข้อสาม ใหญ่ข้อสุดท้าย สำหรับใน อี พี นี้นะครับ เขาบอกว่าให้เขียนทศนิยมอื่น ให้เท่ากับทศนิยมที่กำหนด อ่ะ ให้เท่ากันนะครับ มาดูข้อหนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่ง เขาให้มา ห้าจุดศูนย์หนึ่ง เขียนยังไงให้เท่ากัน ห้าจุดศูนย์หนึ่ง เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เราก็เขียนเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งโดยการเติม ศูนย์ ต่อหลังไป หนึ่ง ตัวแค่นั้นเองครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้า จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่า ก็จะเท่ากันแล้วนะครับ กับ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ที่โจทย์ให้มา ต่อไป ข้อสาม แปดจุดเจ็ด แปดจุดเจ็ด นะครับ มันเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งใช่ไหมครับ ทำให้เป็น สาม ตำแหน่งเลยครับ บัดทีนี้ก็เติม ศูนย์ ต่อท้ายไป สอง ตัว ก็จะกลายเป็น แปดจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะง่ายไหมครับ เติม ศูนย์ ต่อท้ายไปเฉยๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ข้อสาม เอาไม่ใช่ข้อสาม ข้อห้า ข้อห้า เขาให้มา เจ็ดร้อยจุดห้าห้า จุดห้าห้า มีตัวเลขอยู่หลังจุดสองตัวนั่นคือ ห้า กับ ห้า เราก็ทำให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งโดยการเติม ศูนย์ ต่อท้ายไป หนึ่ง ตัว ก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อยจุดห้าห้าศูนย์ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ต่อไป ข้อสอง ให้ทำเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง เดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะครับ ทำเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง อ่ะ สาม ตำแหน่ง ข้อสี่ มันเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งใช่ไหมครับ มีตัวเลขอยู่ สาม ตัวหลังจุด ให้ทำเป็น สอง ตำแหน่งแล้วกัน สอง ตำแหน่ง อ่า สอง ตำแหน่ง ข้อหก เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ให้ทำเป็น ทศนิยม สาม ตำแหน่งให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ให้นักเรียนลองทำดู แล้วก็สต็อปคลิปวิดีโอไว้ ทำเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับนักเรียน เราจะมาตรวจสอบความถูกต้องกันเลยนะครับ มาดูที่ข้อสองก่อน นะครับ ข้อสองเนี่ยเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ทำให้เป็นสามตำแหน่งใช่ไหมครับอ่ะขออภัยข้อสองเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งทำให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งด้วยการเติม ศูนย์ต่อท้ายไปสองตัวแบบนี้ครับก็จะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งแล้วนะครับนั่นก็จะเท่ากับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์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  สามตัวสามตำแหน่ง นะครับ ต่อไปครับข้อสี่ มันเป็นทศนิยมสามตำแหน่งมีตัวเลขอยู่หนึ่ง สอง สาม สามตัว แต่ทำให้เป็นแค่สองตำแหน่งเพราะฉะนั้นตัด ตัวเลขท้ายออกไปหนึ่งตัวนั่นก็คือตัดเลขศูนย์ออกไปก็จะเหลือ ยี่สิบสามจุด สี่เก้า แบบนี้นะครับ และข้อที่หก ข้อสุดท้าย เป็นทศนิยมสองตำแหน่งมีตัวเลขอยู่สองตัวหลังจุดนะครับทำให้เป็นสามตำแหน่งก็โดยการเติมศูนย์ต่อท้ายไปหนึ่งตัวก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ แบบนี้นั่นเองนะครับนักเรียนก็ตรวจสอบความถูกต้อง สำหรับผลงานของนักเรียนนะครับใครถูกหมดก็ แสดงว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจนะครับ นะครับก็ให้นักเรียนตรวจสอบความถูกต้อง ในชิ้นงานของนักเรียนนะครับถ้าใครถูกหมดเนี่ยคุณครูก็จะดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าหมายความว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับทศนิยมสามตำแหน่งแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับใน อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ